ครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการล้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ปิดวาล์วน้ำก่อนเข้าบ้าน เสร็จปุ๊บมาที่นี่นะครับ โยกคันโยกนะครับ มาตำแหน่ง backwash นะครับ เราเปิดก๊อกเลย นะครับ ก็ดูเดี๋ยวจะส่งน้ำสกปรกก็จะออกมานะครับ ที่ดักไว้ รอจนกว่าใสนะครับ ตรงนี้ ถ้าปกติถ้าล้างถ้าดักตะกอนไว้เยอะๆมันก็จะอาทิตย์หนึ่งล้างก็จะดำนะฮะ เสร็จปุ๊บก็กลับมาตำแหน่ง ครับ ฟาดดินนะครับ ก็เรียงสารกรองกลับไปให้อยู่สภาพเดิมนะครับ พอน้ำเริ่มใสแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วทำขั้นตอนซ้ำกันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ backwash อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ฟาดดินกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เติมการเรียงสารกรองกลับเหมือนเดิมตรวจดูสภาพน้ำนะครับถ้าน้ำใสปกติแล้วก็ กลับมาตำแหน่งฟิลเตอร์นะครับ ปิดก๊อก เปิดวาล์วเข้าบ้านเหมือนเดิมครับผม